งั้นเดี๋ยว
พี่วิลเลียมเอสพร้อมไหมครับแหมวิลเลียมเอส
อะไรนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงเลยอยากได้ยินเสียงอ่ะ
ใช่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 
พร้อมพร้อมครับพร้อม
ชวนแฟนๆไปถ่ายรูปหน่อยสิ
อะไรนะครับ
ชวนแฟนๆไปถ่ายรูปหน่อย
ชวนแฟนถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปกันมั้ยครับ
คือ
ถ่ายรูปกัน
เอสว่าไงกันทางนั้น
เฮ้ยไม่ครับก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าช่วง benefit กันนะครับผมก็มาถ่ายรูปกันนะครับทุกคน
เออ
ผมว่าให้อีกฝ่ายหนึ่งดีกว่าชวนถ่ายรูป
ไปไหนครับ
คุณฟอนบุ๊คครับ
อ่ะฟอนบุ๊คฟอนบุ๊ค
นะครับ
มาชวนถ่ายรูปหน่อยครับ
ถ่ายรูป
ป่า
ไปถ่ายรูปกันเลย一起拍照，一起拍照吧。
อะไรนะ
เออเชิญเขาถ่ายรูปดิ
ถ่ายรูปด้วยกัน
Hey, take a picture, guys. Let's take a picture. Picture, picture, picture. Check, check, snap, snap.
เอางี้เอางี้เอางี้ผมว่าเดี๋ยวเราให้เวลาให้แฟนคลับทุกคนเนี่ย touch up ดีกว่าเนาะทุกคนอย่าลืมนะ ใครพกเครื่องสำอางมา ใครพกกระดาษซับมันมานู่นนี่นั่นหรือใครจะเข้าห้องน้ำไป touch up ตอนนี้เดี๋ยวเราเซตเวทีเรามาถ่ายรูปกันนะครับเจอกันนะครับ
เก่งมาก
ทุกคน
Yeah. หรือใครไม่ใครไม่